โอเคครับ ก็พวกเรานะครับ TouchDiving กับ Scuba Monster นะครับ ก็จบทริป สิมิลันนะครับทริปฉลองวันพ่อของพวกเรานะครับที่เพื่อนๆติดตามพวกเรามาโดยตลอดนะครับ ก็โอเค ทุกอย่าง สะดวกสบายภายใต้เรือสกูบาเทคนะครับนู่นพี่เตี้ยวันนี้เสียดายพี่จกติดภารกิจนะครับไปลันล้านที่ไหนนะไปไหนนะสิบาดันเหรอพี่จกไปสิบาดัน ไปตามหาแหวนเอาแหวนไหนนะไม่ใช่พี่จกไม่ใช่คนนั้นนะครับเอาโอเคมาดูกันหน่อยอ่ะนี่พี่ม่อนพี่ม่อนพี่ม่อนอาทีละคน พี่ม่อน TouchDiving โผล่หน้าโผล่ตาขึ้นมาที่ตากล้องมาช่วยกันถ่ายกันอยู่ นะครับเอาข้าไปจูน <laughs> นี่ครูแว่น TouchDiving นี่น้องเจนครับ น้องเจนดำกี่ได้ไม่รู้แต่อิ่มทุกได้ กินตลอดอ่ะนี่น้องน็อตน้องน็อต นี่น้องน็อตน้องน็อตอ้าวมา มนมน นี่มนมนสกูบ้ามอนสเตอร์นะครับแล้วก็พี่โกบ สกูบ้ามอนสเตอร์นี่น้องเกี้ยว นะครับมากับสกูบ้ามอนสเตอร์กันนะครับเราทิ้งไว้เป็นประโยคคำถามนะครับ ให้ทุกท่านส่งมาชิงโชคกันนะครับ ว่าน้องเกี้ยวอายุเท่าไหร่ นะครับก็
นะครับเดี๋ยวเราจะให้เสื้อหนึ่งตัวครับ
ใครตอบถูกนะ
ให้เสื้อจริงๆเลยนะครับ
นะครับใครตอบถูกนะครับว่าเกี้ยวอายุเท่าไหร่นะครับ เราสตาร์ทราคาประมูลอยู่ที่ 30 นะ นี่เอาเดี๋ยวนี่น้องๆให้แนะนำทีละคนน้องอะไรครับ
น้องบอมครับ
น้องบอม
ชื่อไอซ์ครับ
ชื่อไอซ์
ชื่อแคช
โอเค
ให้ทายครับ ให้ทายว่าสามคนนี้เป็นพี่น้องกันไหม
พี่ครับเราจะไม่มีรางวัลไว้แจกนะพี่ รางวัลมันจะหมดแล้วครับ
รางวัลเราหมดแล้วนะครับ
เอาโอเคนะครับก็ สุดท้ายปลายทางนะครับ ขอบคุณเรือสกูบาเทคนะครับ ขอบคุณพี่จบขอบคุณพี่เตี้ยขอบคุณคุณเหนียวนะครับเนี่ยพี่เตี้ยนะครับ ขอบคุณคุณเหนียวในกลุ่มที่ ทุกคนนะครับ ขอบคุณลูกเรือทุกๆคน ขอบคุณแม่ครัวสำหรับอาหารดีๆทุกๆมื้อ ขอบคุณสปอนเซอร์ตาหัวเสือนะครับ เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการในการดำน้ำในครั้งนี้นะครับ ก็โอเค ติดตามพวกเราได้นะครับ ทางแฟนเพจพวกเรา นะครับแฟนเพจของ TouchDiving นะครับ หรือว่าจะแวะเวียนมาเยี่ยมพวกเราที่ร้านก็ได้ครับ อยู่ที่เคมอชั้น1นะครับ หรือจะไลน์คุยกับพวกเราก็ได้นะครับ ก็ ID MultiCamp 2010 นะครับ ติดตามกันได้เร็วๆนี้กำลังจะมีทริปเกาะช้างนะครับ สนใจก็เข้ามาจอยกัน รอติดตามรูปของทริปนี้นะครับ ไปเจอกันครับ สวัสดีครับ